สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับหน่วยล่างนะครับเลขดับสูตรที่สี่ของเรานะครับผมเราจะใช้สูตรนะครับผม หลักพันแล้วก็หลักร้อยนะครับบวกกันนะครับผมหลักพัน นะครับ ร้อยบวกกันนะครับก็ใช้สถิติตั้งต้นนะครับอ่าหนึ่งกรกฎาคมหกสามนะครับก็ สามสี่เจ็ดสองห้าแปดนะครับผมก็ใช้หลักพันหลักร้อยนะครับหลักพันหลักร้อยนะครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับผมก็ได้เลขเก้าเป็นเลขดับนะครับก็ออกห้าสามล่างนะครับผมสิบหกกรกฎาคมหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มานะครับผม หนึ่งสิงหานะครับผมก็แปดสามเจ็ดสองแปดหกสามห้านะครับสามสองเป็นห้านะครับผม สามและสองเป็นห้านะครับให้ห้าเป็นเลขดับนะครับก็ออกเก้าสองนะครับหลักหน่วยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขห้า ห้าดับห้าไม่มานะครับ ในส่วนของหนึ่งสิงหานะครับผมสิบหกสิงหานะครับผมเก้าสามนะครับผมก็เป็นสิบสองนะครับผมเก้าสาม สิบสองให้สองเป็นเลขดับนะครับก็ออกแปดแปดล่างนะครับผมแปดแปดล่างหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับผม แล้วก็หนึ่งกันยานะครับผมหนึ่งกันยาก็ห้าแปดนะครับผมห้าแปด สิบสามนะครับให้สามเป็นเลขดับนะครับผมก็ออกเก้าแปดล่างนะครับผมหลักหน่วยเป็นเลขแปดนะครับผมเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มานะครับผมก็ สิบหก กันยาต่อเลยครับผมเก้าเก้าเป็นสิบแปดนะครับได้แปดเป็นเลขดับนะครับผมก็ออกห้าเจ็ดล่างนะครับผมห้าเจ็ดล่างหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดนะครับผมเลขดับเป็นเลขแปดนะครับผมก็แปดดับแปดไม่มานะครับผม มาดูหนึ่งตุลานะครับผมสี่บวกศูนย์ก็ได้สี่นะครับผมเนี่ยสี่บวกศูนย์ได้สี่นะครับก็ได้เลขดับเป็นเลขสี่นะครับก็ออกห้าเก้าล่างนะครับผมห้าเก้าล่างหลักหน่วยเป็นเลขเก้านะครับผมเลขดับเป็นเลขสี่นะครับผมสี่ดับสี่ไม่มานะครับผม สิบหกตุลานะครับผม สิบหกตุลาเจ็ดแปดนะครับเป็นสิบห้านะครับเจ็ดแปดเป็นสิบห้าได้ห้าเป็นเลขดับนะครับผมก็ออก สามแปดนะครับหลักหน่วยเป็นเลขแปดนะครับผมเลขดับเป็นเลขห้านะครับผมห้าดับห้าไม่มานะครับผม หนึ่งพฤศจินะครับผมหนึ่งพฤศจิหกศูนย์นะครับเป็นหกศูนย์นะครับเป็นหกนะครับผมก็ได้เลขหกเป็นเลขดับนะครับผมก็ออกสี่ศูนย์นะครับผมล่างนะครับสี่ศูนย์ก็ หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะครับเลขดับเป็นเลขหกนะครับผม หกดับหกไม่มานะครับผมมาดูสิบหกพฤศจินะครับผมสิบหกพฤศจินะครับหกสี่เป็นสิบนะครับผมหกสี่เป็นสิบนะครับก็ได้เลขศูนย์เป็นเลขดับเอาเอาตัวท้ายนะครับเลขศูนย์เป็นเลขดับก็ออกสี่หกล่างนะครับผมสี่หกนะครับผมก็หลักหน่วยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขศูนย์นะครับศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับผม มาดูหนึ่งธันวานะครับผมหนึ่งธันวาก็ นะครับหกสองนะครับผมหกสองเป็นแปดนะครับผมก็ได้เลขแปดเป็นเลขดับนะครับผมก็ออกแปดสี่ล่างนะครับผม แปดสี่ล่างก็จะเป็นหลักหน่วยเป็นเลขสี่นะครับเลขดับเป็นเลขแปดนะครับ แปดดับแปดไม่มานะครับผมมาดูนะครับสิบหกธันวาหกสามนะครับศูนย์เก้านะครับก็ได้เก้านะครับศูนย์บวกเก้าก็ได้เก้านะครับก็เลขดับหน่วยล่างนะครับผมสูตรที่สี่นะครับก็ได้เลขเก้านะครับผมงวดประจำวันที่สิบหกธันวาหกสามนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับผมก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับหน่วยล่างสูตรที่สี่นะครับผมก็ได้เป็นเลขเก้าเป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม